ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าไม่ปล่อยให้รอนานนะคะ หลังจากที่มาอัปเดตซึ่งน้องลิซ่าเดินทางไปทำงานต่อแล้วค่ะ แล้วก็น้องบอกว่ารอแป๊บนะสำหรับรูปภาพค่ะล่าสุดลูกสาวมาลงรูปภาพเรือจ้าก็มีหลากหลายอิริยาบถนะคะฝากทุกคนไป engage ให้น้องลิซ่ากันด้วยนะ ซึ่งน้องลิซ่าค่ะเขียนแคปชั่นว่าค่ำคืนที่วัดอรุณที่ไม่มีทางลืมกับ Amazing Thailand X LISA ค่ะ ภาพแรกที่น้องลิซ่าลงที่หน้าไทม์ไลน์นะคะ ตั้งเป็นขาวดำแต่ว่าสวยตระการตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆผมก็แบบตุ๊กตานะอามาแล้วแต่ว่าใครจะชอบไม่ชอบนะนะแต่ว่าเอ็ก็ว่าสวยมากๆค่ะ ภาพต่อมานะคะเป็นภาพที่พวกเราได้เห็นทางเว็บไซต์ที่เขามีการนำเสนอเกี่ยวกับชุดของน้องลิซ่าก่อนหน้านี้ ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับชุดนะคะบอลแมนก็ได้มาอัปเดตเป็นคลิปสกรูปนะคะเดี๋ยวเอสขออนุญาตเมาท์มอยเรื่องนั้นในท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ภาพต่อมาค่ะอุ้ยแบบว่าสีทองตัดกันนะคะ ไม่ได้ทองแบบว่าทองไหนเออมีหลากหลายโทนค่ะ กว่าจะทำเสร็จนี่ก็คงต้องใช้เวลานานนะคะ แล้วก็รอบนี้ดูเหมือนว่าเล็บลูกสาวก็ไม่ได้ต่อไม่ได้เติมแบบว่ามีความเรียบร้อยอยู่มากนั่นเองค่ะสร้อยคอก็บุกรีโพสสุดปัง รองเท้าก็หัวแหลม backdrop เราก็เลิศมากนะคะ ส่งเสริมกันสุดๆไปเลย ต่อมาค่ะอีกภาพหนึ่งค่ะจะเป็นโทนขาวดำน้องลิซ่ามีความออร่ากระจุยกระจายไหมว่าจะเป็นภาพขาวดำแล้วก็มีการยืนอยู่นะคะ เหมือนกับเป็นของประดับตกแต่งห้องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลิศมากๆ นี่เวลาที่น้องลิซ่าโพสเองเนาะส่วนตัวเอสนะคะก็คือบางคนมีการติตรงแขนเสื้อเนาะอันนี้ก็แล้วแต่อยู่ที่มุมมองแล้วกันนะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าน่าจะเอาคลุมออกนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าที่น้องลิซ่าถ่ายมาให้ได้ชมก็คือเอาผ้าคลุมด้านนอกออกแล้วจ้า จากนั้นค่ะลูกสาวก็มีการลงที่วัดอรุณนะคะน้องลิซ่าเผยใน bubble ว่าแอบน้ำตาไหลตอนที่น้องลิซ่าเดินไปนะคะ ที่วัดอรุณสวยมากใช่ไหมคะลูกสาว จังหวะโพสมุมด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ต่อมาภายในวัดอรุณก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ด้านหลังน้องลิซ่าสวยมากมายเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะยิ้มกรุ้มกริ่มนิดนึงนะคะ มุมนี้เป็นยังไงล่ะแอดว่าทรงผมนี้มันก็มีความแบบว่าส่งเสริมน้องลิซ่าอยู่นะ หมายถึงว่ามันจะมีความร่วมสมัยนะคะ เราก็ไม่ต้องแบบมัดเกล้าอะไรขึ้นไปแต่อย่างใด จากนั้นค่ะอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็เลิศมากมุมซ้ายคือน่ารัก แล้วก็มีการเซลฟี่ตัวเองมานะคะเนี่ยอุ้ยหวานกรุบปากอวบอิ่มค่ะ แล้วก็มีการถ่ายภาพกับน้องโรร่านะคะ คือ custom ชุดเหมือนกันไปอีกโรร่าได้ซีนไปเต็มๆเลย แล้วก็มีจังหวะจะจุ๊บปากน้องโรร่านะคะ อันนี้ก็อยู่เป็นนะคะน้องลิซ่ามาขิงรูปภาพกับโรร่าตั้งแต่อยู่ใน bubble แล้ว แล้วก็น้องลิซ่าทำปากจูใส่น้องโรร่ามีการถ่ายภาพด้วยกัน แล้วก็มีการเซลฟี่กับโรร่าค่ะ แล้วก็ใน ไอ จี Story นะคะ ก็มีการถ่ายบรรยากาศด้านนอก จะได้เห็นว่าตอนที่น้องลิซ่าถ่ายก็ไม่ได้ใส่คลุมแต่อย่างใดนะคะ สวยงามมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็จะมีน้องลิซ่ามุมด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดที่ตอนออกมาด้านนอกนะเนาะทุกคนก็จะมีใส่คลุมให้ครบเซตนะคะ สวยมากค่ะน้องลิซ่ากับวัดอรุณ แล้วก็มีการทำหน้าตาน่ารักนะคะ ภาพแรกที่ลงใน ไอ จี Story ค่ะก็จะเป็นภาพขาวดำค่ะโอ้ยสวยงามมากแล้วล่าสุดค่ะลูกสาวเปิดงานหมามีก็ตามมาเลยจ้าคุณแม่จีทิพย์นะคะมาลงรูปภาพกับน้องลิซ่าแล้วก็น้องโลล่าค่ะโอ้ยเอ็นดูหนักมากค่ะเรียกได้ว่าความสวยนี้มาจากคุณแม่หนึ่งร้อยเปอร์รอยยิ้มสวยสดใสถอดแบบจากคุณแม่มาเลยค่ะก็ฝาก engage ให้ ไอ จี ของหมามีจีทิพย์กันด้วยนะคะทุกคนทีนี้ขออนุญาตเพิ่มกิมมิกนะคะในส่วนของเรื่องราวของชุดของน้องลิซ่าและกันนะเพื่อนๆดูเหมือนว่า detail ชุดต่างๆนะคะจะเป็น Vogue ฮ่องกงค่ะที่เขาเนี่ยมีการเอารูปภาพมาลงได้ก่อนเพื่อนเลยคือก่อน Vogue ไทยอีกนะคะจะเป็นรูปภาพชุดของน้องลิซ่านั่นเองค่ะคือชุดของน้องลิซ่าเนี่ยไอ้ก็ไม่อยากให้มองว่าสวยไม่สวยเลยนะแต่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยแบกทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมแต่อยากให้มองว่ามันคือคุณค่าทางด้านจิตใจมันคือ story นะคะเพื่อนๆนอกจากนี้ค่ะเป็นทททนะคะทททก็ได้มาอัปเดตรูปภาพน้องลิซ่าแล้วพร้อมกับเขียนร่ายยาวนะคะระบุว่าค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจลิซ่าสวมชุดไทยแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่ามกลางความสง่างามของพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารลิซ่าและลิสามโนบาลได้สร้างปรากฏการณ์สะกดทุกสายตาในฐานะ Amazing Thailand Ambassador อย่างเป็นทางการด้วยชุดราตรีผ้าไหมสีทองอร่ามที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่เปลี่ยนไปด้วยเรื่องราวและก็ประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่านะคะแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ชุดที่ลิซ่าสวมใส่ในงานนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างอัตลักษณ์ไทยและก็ความสง่างามระดับสากลได้อย่างสมบูรณ์แบบความประณีตจากอดีตสู่ปัจจุบันต้นแบบความงามนี้มาจากชุดราตรี
Nuit à Londres.
ผลงานของดีไซเนอร์ระดับโลกของ ปีแอร์ บอลแมงนะคะจากคอลเลกชันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดเย็บขึ้นด้วยผ้าไหมและก็ผ้าไหมยกทองกลายเป็นมรดกทางแฟชั่นที่ส่งต่อแรงบันดาลใจมาจนถึงปัจจุบันสัมผัสทุกความรู้สึกที่เมืองไทยไม่ใช่แค่ชุดที่สวมใส่เท่านั้นที่ชวนให้ผู้ที่ได้พบเห็นต่างหลงไหลแต่ลิซ่ายังพร้อมพาทุกคนค่ะไปสัมผัสกับความรู้สึกที่หลากหลายผ่านสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะภายใต้คอนเซปต์ Feel all the feelings ไม่ว่าจะเป็นสุขสงบสนุกตื่นตาหรือความมหัศจรรย์ที่จะชวนคุณออกไปค้นหาจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยรวมเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจ Amazing Thailand ชวนคนไทยทุกคนค่ะเตรียมปักหมุดเช็คอินตามรอยลิซ่าและก็ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในโครงการ Trusted Thailand เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยมาตรฐานและก็ความจริงใจค่ะนี่เป็นโพสต์จาก Amazing Thailand ล่าสุดพร้อมกับรูปภาพสวยๆของน้องลิซ่านะคะต้องฝากไป engage กันด้วยทุกช่องทาง ไอ จี X ของเขานั่นเองค่ะขออนุญาตแนบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับชุดของน้องลิซ่าดังต่อไปนี้ค่ะซึ่งล่าสุดในบอลแมงมาโพสต์ ไอ จี ใช่ไหมคะซึ่งเขาก็ระบุเลยว่าซึ่งในโอกาสการแต่งตั้งลิซ่าเป็น Amazing Thailand Ambassador แบรนด์บอลแมงได้เผยโฉมผลงานกูตูชิ้นพิเศษณกรุงเทพมหานครค่ะโดยได้รับแรงบันดาลใจจากชุดใน
Archival.
ที่
Pierre Balmain.
ออกแบบถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อคริสตศักราช หนึ่งเก ก้าหกศูนย์ ตลอดระยะเวลากว่า สอง ทศวรรษนะคะ เปียร์บอแมงค่ะได้ออกแบบเครื่องแต่งกายจำนวนมากถวายแด่พระองค์ ซึ่งก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและพิเศษระหว่างเมซงกับราชสำนักงานไทย การตีความของชุดนี้ขึ้นมาใหม่ในปัจจุบันด้วยการผสานผ้าไทยดั้งเดิมเข้ากับงานหัตถศิลป์กูตูสะท้อนถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและช่างฝีมือและความต่อเนื่องของบทสนทนาทางความคิดสร้างสรรค์ซึ่งได้รับการเปิดตัวในวาระครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสค่ะ ว้าวก็ฝากไป engage กันด้วยนะคะเพื่อนๆน้องลิซ่าบอกรูปเมื่อวานรอแป๊บหนึ่งนะแล้วก็มาแล้วค่ะล่าสุดโพสต์รูปภาพแล้วสำหรับรูปภาพที่แม่ๆนะคะรอคอยอยู่ว่าลูกสาวจะมาโพสต์ตอนไหนเห็นว่าเดินทางไปทำงานต่อแล้วนะคะและแล้วน้องลิซ่าไม่ปล่อยให้รอนานค่ะแต่ว่าดูเหมือนว่ารอบนี้น้องโรล่าของเรานะคะจะได้ engage ไปเต็มๆเลยนะคะลูกสาวคือสวยงามมากค่ะทุกอิริยาบถทุกท่วงท่าของน้องลิซ่าไป engage กันด้วยนะคะ